เป็นตรงไหน
เนี่ย อาจารย์
จับ
นี้เลยตาย
เอาน้ำอีกสัก2 ขวดนู่น ไว้นู่นฝั่งนู้น เอาเดินดู ค่อยมาค่อยมา ค่อยในคอมา เดิน
พี่เล็กเดี๋ยวพี่เล็กเดี๋ยวพี่เล็กเอาไป
เดินแม่เดินก่อน
เดินก่อนเดี๋ยวค่อยให้ก็ได้เดินก่อน
คืนเดี๋ยวเอาไปคืนไป เอาคืนไป
เอาเดินเดินเดิน
เดี๋ยวเอาคืน
เดินไป เป็นยังไงเอาสัมภาษณ์หน่อยแล้วนั่นน่ะหันหลังไป0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
รู้สึกว่า80แล้วล่ะค่ะ
คุณแม่ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
บอกก่อน บอกว่าจักเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นจักเปอร์เซ็นต์
ดียัง ดีเดินดียังเดินคล่องขึ้นยัง
จับเท่าไร แล้วน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แพ้ไปแพ้ปีนะ
เดินดูลงไหม
ฝากดูสวัสดีด้วยนะ
ลงไหม
โล่งไหมอาจารย์
ขานั่นน่ะโล่งไหม
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วนะโอเค
แรกมา10 กว่าปี
<laughs> เอาไปขอพรสิขอพรจะได้รวยๆขอพรร่ำรวยเลย
เดี๋ยวให้พี่เสื้อส้มก่อน
มาเอามา